สวัสดีเพื่อนๆช่องคนคอบอลนะครับนี่คือซีรีส์นักเตะ 20 คนแรกที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดนะครับคลิปนี้พิเศษมากๆเป็นศึกซาอุดิโปรลีกในประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับมาชมกันว่า 20 คนแรกที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดมีใครติดมาบ้างล่ะครับ เริ่มกันที่อันดับที่ 20 ครับเป็นกองกลางตัวรับชาวบราซิเลียนอย่างฟาบินโญแข่งในวัย 31 ปีนะครับมีสัญญากับอัลอิติฮัดอีก 1 ปีหรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้ารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 264,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 9,770,000 บาทนะครับ อันดับที่ 19 เป็นกองกลางชาวโกตดิบัวอย่างแฟรงเกสเย่แข่งในวัย 28 ปีของอัลอาลีเหลือสัญญากับสโมสรอีก 1 ปีหรือว่าจนถึงซัมเมอร์ปี 2026 นะครับรับค่าเหนื่อยเท่ากันกับฟาบินโญที่จำนวน 264,000 ยูโรต่อสัปดาห์ล่ะครับ อันดับที่ 18 เป็นกองกลางชาวเนเธอร์แลนด์นะครับอย่างจอร์จินโญไวนาดุมแข่งในวัย 34 ปีจากอัลอิติฟากเหลือสัญญากับสโมสรอีก 1 ปีหรือว่าจนถึงช่วงกลางปี 2026 รับค่าเหนื่อยกับต้นสังกัดที่ 283,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 10,470,000 บาทนะครับ อันดับที่ 17 เป็นแบ็คขวาชาวโปรตุเกสอย่างชูอัลกานเซโลในวัย 31 ปีมีสัญญากับอัลฮิลาลอีก 2 ปีหรือว่าจนถึงช่วงหน้าร้อนปี 2027 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 288,000 ยูโรต่อสัปดาห์นะครับหรือประมาณ 10,660,000 บาท อันดับที่ 16 เป็นปีกขวาชาวฝรั่งเศสอย่างมุสซาดิยาบี้ครับในวัย 26 ปีมีสัญญากับอัลอิติฮัดอีก 4 ปีหรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2029 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับกานเซโลครับที่จำนวน 288,000 ยูโรต่อสัปดาห์ อันดับที่ 15 เป็นแข้งชาวโปรตุเกสนะครับกองกลางตัวรับอย่างรูเบนเนเวสในวัย 28 ปีมีสัญญากับอัลฮิลาลอีก 1 ปีหรือว่าจนถึงช่วงกลางปี 2026 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 326,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 12 ล้านกับอีก 60,000 บาทนะครับ อันดับที่ 14 เป็นโปรตุเกสอีก 1 คนครับสำหรับชูอัลเฟลิกซ์ตัวรุกในวัย 25 ปีจากสโมสรอัลนัสเซอร์มีสัญญากับต้นสังกัด 2 ปีหรือว่าจนถึงช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2027 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 330,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 12,210,000 บาทละครับ อันดับที่ 13 เป็นกองกลางตัวรุกชาวบราซิเลียนอย่างมัลคอมในวัย 28 ปีมีสัญญากับต้นสังกัดอัลฮิลาลอีก 2 ปี หรือว่าจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนปี 2027 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 339,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 12,540,000 บาทนะครับ อันดับที่ 12 แบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสอย่างเตโอแอคนองเดสที่เพิ่งย้ายมาในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานะครับในวัย 27 ปีมีสัญญากับอัลฮิลาลอีก 3 ปี หรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2028 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 385,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 14,250,000 บาทเลยล่ะครับ อันดับที่ 11 ปีกซ้ายชาวฝรั่งเศสครับอย่างคิงสเลย์โกมันในวัย 29 ปีมีสัญญากับอัลนัสเซอร์ถึงวันที่ 30 มิถุนายนปี 2028 รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับเตโอแอคนองเดสจำนวน 385,000 ยูโรต่อสัปดาห์นะครับ อันดับที่ 10 ศูนย์หน้าชาวอุรุกวัยอย่างดาวินนูนเยสครับที่เพิ่งย้ายมาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนเซ็นสัญญากัน 3 ปีครับหรือว่าจนถึงช่วงหน้าร้อนปี 2028 พร้อมกับรับค่าเหนื่อย 423,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 15,650,000 บาทเลยทีเดียว อันดับที่ 9 กองกลางตัวรับชาวโครแอตอย่างมาเซโล โบรโซวิชแข่งในวัย 32 ปีมีสัญญากับอัลนาเซอร์อีก 1 ปีหรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2026 รับค่าเหนื่อยจำนวน 456,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 16,870,000 บาทละครับ อันดับที่ 8 เป็นกองกลางชาวเซอร์เบียอย่างเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชในวัย 30 ปีมีสัญญากับอัลฮิลาลถึงหน้าร้อนปี 2026 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 471,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 17,430,000 บาท อันดับที่ 7 เป็นกองกลางตัวรับชาวฝรั่งเศสอย่างเอ็นโกโลกองเต้ในวัย 34 ปีมีสัญญากับอัลอิติฮัดอีก 1 ปีหรือว่าจนถึงช่วงกลางปี 2026 รับค่าเหนื่อยจำนวน 471,000 ยูโรต่อสัปดาห์เท่ากันกับเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชนะครับ อันดับที่ 6 แข้งชาวอังกฤษในวัย 29 ปีอย่างไอแวนโทนี่หัวหอกรายนี้มีสัญญากับอัลอาลีอีก 3 ปีหรือว่าจนถึงช่วงกลางปี 2028 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 481,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 17,800,000 บาทเลยนะครับ อันดับที่ 5 เซนเตอร์แบ็กในวัย 34 ปีชาวเซเนกัลอย่างคาลิดูคูลิบาลีเหลือสัญญากับอัลฮิลาลอีก 1 ปีเท่านั้นหรือว่าถึงช่วงกลางปี 2026 รับค่าเหนื่อยที่จำนวน 654,000 ยูโรต่อสัปดาห์หรือประมาณ 24 ล้านกับอีก 200,000 บาทนะครับ อันดับที่ 4 ยังเป็นแข้งชาวเซเนกัลอย่างซาดิโอมาเน่ครับปีกซ้ายในวัย 33 ปีเหลือสัญญากับอัลนาเซอร์อีก 1 ปี หรือว่าจนถึงช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2026 แล้วก็รับค่าเหนื่อยสูงถึง 754,000 ยูโรต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 27 ล้านกับอีก 900,000 บาทเลยนะครับ อันดับที่ 3 เป็นหัวหอกชาวฝรั่งเศสอย่างคาริมเบนเซม่าในวัย 37 ปีและสัญญากับอัลอิติฮัดอีก 1 ปี หรือว่าจนถึงช่วงกลางปี 2026 รับค่าเหนื่อยสูงถึง 942,000 ยูโรต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 34,850,000 บาทเท่านั้นเองล่ะครับ อันดับที่ 2 เป็นแข้งชาวแอลจีเรียอย่างริยาดมาเลส ปีกขวาในวัย 34 ปี มีสัญญากับอัลอาลีอีก 2 ปี หรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2027 แล้วก็รับค่าเหนื่อยสูงถึง 984,000 ยูโรต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 36,410,000 บาทนะครับ ส่วนผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของศึกซาอุดิโปรลีกคงไม่ต้องเดาว่าใครนะครับ นั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดหัวหอกชาวโปรตุเกสในวัย 40 ปีเพิ่งขยายสัญญากับอัลนาเซอร์ออกไปอีก 2 ปี หรือว่าจนถึงช่วงหน้าร้อนปี 2027 แล้วก็รับค่าเหนื่อยสูงสุดของลีกที่จำนวน 3,930,000 ยูโรต่อสัปดาห์ หรือประมาณแค่ 145,410,000 บาทล่ะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปต่อไปอยากดูทีมไหนคอมเมนต์บอกไว้ได้เลย ที่สำคัญฝากกดปุ่มสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจสุดสำคัญนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม